สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่อง My Dodo Hobby กันนะครับ วันนี้ผมจะมี deck Buddyfight มารีวิวกัน ก็คือ deck นี่นั่นเองครับ นี่เป็น deck ที่เล่นได้เลยนะครับ นี่บอกชื่อการ์ดก่อนนี่ครับ BFTKDEX06 กับ BFTKDX05 นะครับ นี่เป็นกล่องใหม่ครับที่เพิ่งจะเข้ามาอยู่ในเซเว่นเข้าเซเว่นแล้วนะไปดูได้เลยว่าเข้าเซเว่นแล้ว สามารถซื้อมาเล่นได้เป็นทั้ง Ancient World สายจิตเดือดดาลแล้วก็ World สายมังกรเหล็กสายนักสู้กำปั้นเพลิงนะครับงั้นวันเดี๋ยวคลิปแรกก่อนผมจะรีวิวเจ้านี้ก่อน สายกำปั้นเพลิงนะครับงั้นเริ่มกันเลยเนาะครับมาต่อเลยแล้วมาดูว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างดีๆนี่ทำบอกชื่อการ์ดก่อนดราก้อนโบ54ใบเล่นได้เลยนะครับ เด็กนี้ซื้อ2กล่องก็อาจจะดีวันนี้ครับออกมา นี่ออกมาแล้ว ข้างในไม่มีอะไรเลยโอเบวางไว้ให้ <laughs> มันดูเท่นี่ครับการ์ดฟอยล์หน้ากล่องเลยเอาละครับเริ่มตัวแรกกันเนาะ buddy ของใช่ buddy นะ buddy ของเราแอ็กซูกำปั้นเพลิงดามบังเกอร์ดากอนนะครับจ่าย1 gauge นำการ์ดไปสู่กองของกองการ์ดเราเข้าสู่ทรงการ์ดนี้นะครับตอนที่เราสวมใส่ item ที่มีคำว่าหมัดในชื่อการ์ดนี้ได้ Penetrate แล้วก็มี skill soulguard ครับ ให้มา5ใบนี่เอาก่อน ต่อไปครับ ราชานักสู้กำปั้นเพลิงรุ่น2 Burning Full จ่าย2 gauge ครับตราบที่การ์ดนี้อยู่ในสนามเราให้ item ในสนามเราที่มีคำว่าหมัดในชื่อการ์ดได้รับ critical บวกอีก1ครับ2ใบครับ ต่อไปราชามังกรห้าเขาเทนบุจ่าย2 gauge ครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster ทุกใบในสนามคู่แข่ง เป็น Omni Lord นะครับ Omni Lord ต่อไปครับนักสู้กำปั้นเพลิงกัน Knuckle Dragon ตราบที่เราสวมใส่หมัดอยู่การนี้ได้รับ penetrate ครับเป็นเด็กสาย penetrate 4ใบครับ ต่อไปครับนักสู้กำปั้นเพลิงล็อกบังเกอร์ดากอน เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะครับหากเราใส่คำว่าหมัดไว้อยู่ได้1 gauge ครับชาร์จ1 gauge ต่อไปครับนักสู้กำปั้นเพลิง Heavy Impact Dragon เมื่อการนี้เรียงถ่ายกับคำว่าหมัดในชื่อการ์ดทำลายการ์ด1ใบในสนามคู่แข่ง2ใบครับ ต่อไปนักสู้กำปั้นเพลิง Ignite Dragon ตอนที่เราสวมใส่ item อยู่การนี้ได้ critical บวก1 item คำว่าหมัดขยับหน่อย เดี๋ยวไปต่อนะ ต่อไปครับคือเจ้าตัวนี้นักสู้กำปั้นเพลิง คาตาพันดักนักเคิลครับ เมื่อการนี้เรียก attack กับไอเทมที่มีคำว่าหมัดในชื่อการ์ดเลือกไอเทมบนสนามมาหนึ่งใบการนั้นได้ double attack ครับ2ใบครับ ต่อไปครับหมัดแห่งนักสู้แดงเพลิง รายการนี้เมื่อเราใส่กำปั้นเพลิงไว้อยู่นะครับ จ่าย2 gauge ยกเลิกการโจมตีและทำลายการ์ดที่โจมตีมา1ใบ โกงอยู่ ต่อไปนะครับ Dragon Shield ลูกแห่งมังกรแดง จ่าย2 gauge ครับ ยกเลิกการโจมตีและสร้างความเสียหายสำหรับคู่แข่ง2หน่วยครับรายการนี้ได้เมื่อสั่งโจมตีและเราไม่มี monster ในช่องกลาง ต่อไปครับ Dragon Shield ลูกแห่งมังกรเขียวคงรู้อยู่เนาะ4ใบครับ ต่อไปครับโล่แห่งมังกรฟ้า2ใบครับ นี่ครับ Dragonic Charge นำการ์ด2ใบบนสุดของการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ ต่อไป Dragonic Aura รายการนี้เราสวมใส่อาวุธไว้อยู่นะครับนำการ์ด2ใบบนสุดของการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และเราได้รับพลังชีวิต1หน่วย ต่อไปครับ2เป็นกำปั้นเพลิงจ่าย1 gauge เป็นการ์ดเซตนะครับ มันต้องมีคำว่ากำปั้นเพลิง ในชื่อทุกใบในสนามเราได้รับ power บวก2,000 เมื่อไอเทมที่มีคำว่าหมัดในชื่อการ์ดในสนามถูกทำลายเราสามารถนำการ์ดนี้นำลงช่อง drop ได้ครับเพื่อให้การนั้นอยู่ได้4ใบโอ้ ต่อไปครับ หมัดแดงเพลิงดาโกเบส จ่าย1 gauge 4ใบ ต่อไปหมัดสุริยัน Sunshine Impact จ่าย1 gauge ครับ เมื่อการนี้ได้ attack กับ buddy ของเรา power ของการนี้จะกลายเป็นอนันต์ แล้วก็ไม้ตายครับ Gigantic Crusher นะครับได้การนี้ได้เมื่อเรามีพลังชีวิตสี่เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต4หน่วยต่ำกว่า แล้วก็เราสวมใส่ที่มีคำว่าหมัด และเราคู่แข่งต้องไม่มี monster ในช่องกลางนะครับ จ่าย3 gauge ครับ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง4หน่วย ความเสียหายไม่สามารถถูกลดทอนได้นะครับ นี่ดาวก้อน ให้มา4ใบเลยโห นี่เสร็จแล้วก็ flag ดราก้อนบอลนะครับ นี่คือของดราก้อนบอลนะครับ ก็ยังมีอีกนะครับนี่ของดราก้อนบอล งั้นก็ขอจบคลิปตอนนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ